ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วนะครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง คู่แรกคู่หลักของเรานะครับสุดยอดนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านชนะไบรตันไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ดิวสุดยอดแต่ลุงแย่เลยครับตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำส่วนคู่ต่อมาครับโรม่าและรถบัสเจเกียวของเขานะครับทำได้สำเร็จบุกไปเสมอเลเวอร์คูเซ่นศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้กินทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำครับโรม่าจะผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศยูโรป้าจะเจอกับเซบีย่านะครับเจ้าพ่อยูโรป้าตัวจริงเลยนะครับอ่าส่วนคู่สุดท้ายครับอาเซตอักมา แพ้กับเวสต์แฮมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดนยิงนาทีเก้าสิบบวกสี่น่าเสียดายครับคู่นี้สลับเต็งตายนะครับแต่สกอร์ต่ำนะครับต่ำ สองจุดห้า ผ่านคู่นี้นะครับเวสต์แฮมผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเจอกับฟิออเรนติน่านะครับในรอบชิงของยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่ากับว่าปีนี้นะครับทีมจากอิตาลีเข้าชิงทั้งสามทีมเลยนะครับอินเตอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโรม่ายูโรป้าแล้วก็ฟิออเรนติน่ายูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ทำให้วันนี้ครับอ่ะผลประกอบการอยู่ที่ศูนย์บาทแล้วก็ผลประกอบการของดีนี้อยู่ที่บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คืนนี้ครับคืนวันศุกร์บอลลีกกลับมาเตะแล้วนะครับปลายฤดูกาลสุดๆแล้วนะครับวันนี้คู่หลักจะพาไปดูคู่หนีตายระหว่างกาดิสกับบายาโดลิดที่ลาลีกาสเปนครับรับรองมันแน่นอนซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่เนี่ยลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม นะครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยนะครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจัดให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคมครับคู่แรกไปที่ลาลีกาครับคาดิสเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสอง ภาพรวมนะครับ จากตารางลีกคาดิสครับสามสิบสี่นัดชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบห้าครับยิงได้ยี่สิบหกเสียห้าสิบมีอยู่สามสิบห้าแต้มอันดับที่สิบหกครับส่วนบายาโดลิดสามสิบสี่นัดชนะสิบเสมอห้าแพ้สิบเก้ายิงได้สามสิบเสียหกสิบครับมีอยู่สามสิบห้าแต้มเท่ากันเลยนะครับแต่อันดับที่สิบเจ็ด นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับคาดิสบุกไปแพ้มาโยก้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบเกมหลังสุดของคาดิสครับชนะสองเสมอสามแพ้ห้าชนะออสเทอร์มันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสามจากสิบเกมส่วนทีมเยือนทีมเยือนบายาโดลิดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้เซบีย่าไปศูนย์ประตูต่อสามครับสิบเกมหลังสุดของบายาโดลิดชนะสองเสมอสองแพ้หกนะครับชนะออสเทอร์มันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีแปดจากสิบเกมหนักไปทางโดนเขาล่อนะครับ Head to head การเจอกันการเจอกันครั้งล่าสุดครับเจอกันที่บ้านของบายาโดลิดสับอ่าเป็นบายาโดลิดแพ้ไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งคาดิสมาชนะได้นะครับส่วนการเจอกันครั้งล่าสุดที่บ้านของคาดิสเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันคาดิสชนะไปสามครับเสมอกันห้าครั้งแล้วก็บายาโดลิดชนะไปสองครั้งครับเป็นคาดิสทำได้ดีกว่านิดๆนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบน คาดิสมีผู้เล่นบาดเจ็บมีกองหลังครับตัวเซนเตอร์ควอนตอเลสนะครับแล้วก็ปีกขวาครับไบรอันอเล็กซิสครับมิดฟิลด์ครับจอห์นเอนเดอร์นะครับแล้วก็แบ็คขวานะครับโคเซบาซาตัวส่วนบายาโดลิดครับผู้เล่นบาดเจ็บมีมิดฟิลด์ครับอานูอาโมครับอานูอาโมฮัมเหม็ดทัวมี่นะครับแล้วก็แบ็คขวาครับหลุยส์เปเรสนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ครับเซลิมอามาล่านะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่คาดิสจะได้พักห้าวันก่อนที่จะไปเยือนบิยาริวอันดับที่ห้านะครับแล้วก็ บายาโดลิดเนี่ยจะได้พักสี่วันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาครับแชมป์นะครับของฤดูกาลนี้บาร์เซโลนาแชมป์ไปเรียบร้อย สถิติตาราคากระชากใจครับคาดิสชนะเพียงหนึ่งจากหกเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับแล้วก็คาดิสเนี่ยทำประตูเฉลี่ยได้ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับในเกมเหย้าในฤดูกาลนี้นะครับทุกรายการครับโอ้โหเล่นในบ้านยิงยังไม่ถึงหนึ่งลูกเลยนะครับบายาโดลิดครับแพ้รวดสี่นัดหลังสุดในลาลิก้านะครับแล้วก็บายาโดลิดชนะแค่หนึ่งจากเจ็ดเกมเยือนหลังสุดในเกมลีกนะครับแล้วก็บายาโดลิดเนี่ยทำประตูได้เฉลี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับในเกมเยือนนะครับในทุกรายการอ่าก็ยิงกันไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาเนี่ยให้คาดิสต่อบายาโดลิดอยู่ที่ปปนะครับเสมอครบครึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเก้า สูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า จ่ายที่ ศูนย์จุดแปดแปด แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกครับจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดแปดเก้า ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้นะครับตอนนี้ให้คาดิสต่อบายาโดลิดเท่ากับในเว็บนะครับต่อปปเสมอครบครึ่งแล้วก็ปัจจุบันคนเล่นคาดิสที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนแห่รองนะครับบายาโดลิดอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับราคาในรอบ สิบสอง ชั่วโมงล่าสุดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ภาพรวมของคู่นี้นะครับแล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้น คาดิสเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่วนเวียนอยู่แถวเส้นแดงในตลอดนะครับตอนนี้เนี่ยคาดิสอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็เหลืออีกสี่เกมจะจบฤดูกาลคาดิส สี่เกมหลังจากนี้เนี่ยสำคัญเหมือนเป็นเกมสุดท้ายทุกนัดเลยนะครับแต่ฟอร์มหลังของคาดิสเนี่ยแพ้สามจากสี่นัดหลังสุดนะครับในเกมที่แล้วเนี่ยก็แพ้นะครับให้กับมายอร์กา ส่วนบายาโดลิดนะครับทำได้ดีกว่าคาดิสเกือบทั้งฤดูกาลครับแต่ตอนฟอร์มตอนหลังๆเนี่ยต่ำเตี้ยลงต่ำเตี้ยลงจนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาแต้มเท่ากับคาดิสนะครับคาดิสเนี่ยลูกได้เสียดีกว่าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยสถานะเหมือนกันเลยนะครับหนีตายเหมือนกันสี่นัดสุดท้ายชี้ชะตาเหมือนกันสำหรับบายาโดลิดนะครับบายาโดลิดเนี่ยแพ้สี่เกมติดต่อกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยก็แพ้ซิบิยาคาบ้านเลยนะครับศูนย์ประตูต่อสาม ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ คู่นี้ลุงจ่มขอให้ ให้ดอกจันครับต่อคาดิสเสมอครบครึ่งครับ ฟอร์มย่ำแย่มาทั้งคู่นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยต้องการแทบต้องการแต้มทั้งคู่เลยนะครับแต่เสมอแบ่งแต้มเนี่ยคนละแต้มไปเนี่ยไม่ดีต่อทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าถ้าเกตาเฟ่ซึ่งตามมาอยู่นะครับหนึ่งแต้มเนี่ยเกิดอ่าคู่นี้เสมอแบ่งแต้มกันไปแล้วเกตาเฟ่ชนะขึ้นมาเนี่ยเกตาเฟ่เนี่ยแซงทั้งคู่เลยนะครับแซงแบบ double เลยทีเดียว ลุงจ่มเลยดูว่าเกมนี้เนี่ยน่ากัดฟันต่อไปทางคาดิสนะครับด้วยเหตุผลทางสถิติแบบกำปั้นทุบดินเลยนะครับจากสถิติห้าเกมหลังที่กาดิสทำได้ดีกว่านะครับแพ้น้อยกว่าบวกกับการได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยเชื่อได้ว่ากาดิสน่าจะเบียดชนะไปได้นะครับวิวๆเลยนะครับ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีครับกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า ลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ สองจุดสองห้า กาดิสเนี่ยมีปัญหาการทำประตูนะครับพวกเขายิงไปเพียงหกประตูจากเก้านัดหลังสุดครับนอกจากนี้นะกาดิสยังจบสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ในเจ็ดจากเก้าเกมครับส่วนบายาโดลิดก็มีปัญหาในการบุกนะครับมีปัญหาในการโจมตีเหมือนกันยิงได้แค่ห้าประตูจากห้านัดหลังสุดกาดิสและบายาโดลิดเนี่ยจบสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ในการเจอกัน head to head เจ็ดครั้งหลังสุดนะครับเกมล่าสุดกาดิสชนะบายาโดลิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ออกต่ำอีกแล้วนะครับดังนั้นคู่นี้น่าจะออกไปทางสกอร์ต่ำครับ สองจุดสองห้า น่าสนสำหรับเกมคืนนี้ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าคาดิสชนะแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงจ่มว่าไม่น่าสนนะครับคู่นี้ส่วนตัวเน้นดอกจันที่ต่อคาดิสครับเสมอครบครึ่ง ส่วนเช่นเคยอีกสองทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยนะครับไปที่เกมบุนเดสลีกาครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไฟบวกกับโวล์ฟบวกครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่ง ภาพรวมนะครับโอ้เป็นทีมที่อยู่อันดับติดกันอีกแล้วนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนครับไฟบวกไฟบวกสามสิบสองนัดชนะสิบหกเสมอเก้าเสมอแปดแพ้แปดนะครับยิงได้สี่สิบแปดเสียสี่สิบสองนะครับมีอยู่ห้าสิบหกแต้มอันดับที่ห้าส่วนโวล์ฟบวกครับสามสิบสองนัดชนะสิบสามเสมอสิบแพ้เก้ายิงได้ห้าสิบหกเสียสี่สิบสี่ครับมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มอันดับที่หก ห้ากับหกเจอกันครับนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับไฟบวกบุกไปแพ้อูนิโอนเบอร์ลินสี่ประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดของไฟบวกชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ชนะออสเทเวนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีห้าจากสิบเกมส่วนทีมเยือนนะครับ โวล์ฟบวกเกมหลังสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์สองประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมหลังสุดของโวล์ฟบวกชนะสี่เสมอสี่แพ้สองชนะออสเทเวนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกม Head to Head การเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันที่บ้านของโวล์ฟบวกโวล์ฟบวกอัดไฟบวกเละเลยนะครับหกประตูต่อศูนย์ส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของไฟบวกเนี่ยไฟบวกชนะไปสามประตูต่อสองครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันไฟบวกชนะสี่ครับเสมอสามแล้วก็โวล์ฟบวกชนะไปสามนะครับเป็นไฟบวกทำได้ดีกว่าครับ วิเคราะห์ภาพรวมนะครับแล้วก็เกมนี้ครับเกมบุนเกมบุนเดสลีกาเนี่ยเหลืออีกสองเกมนะครับคืนนี้เนี่ยเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกจะเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกนะครับในเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยต้องการแต้มเพื่อการันตีการไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้านะครับไฟบวกเนี่ยเจ้าบ้านเพิ่งผิดหวังจากการตกรอบบอลถ้วยนะครับเดฟเดโพคาวขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะพลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกแล้วด้วยนะครับหลังจากที่แพ้ทีมที่แย่งโควต้ากันโดยตรงอย่างไลซิกแล้วก็อูนิโอนเบอร์ลินไปนะครับแต่ไฟบวกเนี่ยจะไม่กลับบ้านมือเปล่าปีนี้แน่นอนครับเพราะว่าการันตีนะครับโควต้าหยุด โควต้าของยูโรปาลีกแน่นอนแล้วครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนำทีมที่หกนะครับถึงเจ็ดแต้มเหลืออีกสองนัดนะครับแต้มขาดแล้วฟอร์มในบ้านนะครับเกมลีกในช่วงหลังของไฟบวกเนี่ยรถไฟตีลังกาเลยนะครับหกเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองส่วนทีมเยือนครับมีฟอร์มในครึ่งฤดูครึ่งฤดูกาลหลังได้ดีนะครับโวล์ฟบวกเนี่ยชนะสิบเกมเยือนหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงหกนัดนะครับแล้วก็ เกมแต่เกมเยือนหลังสุดเนี่ยนะครับถ้าจำได้เนี่ยแพ้เละเทะเลยนะครับแพ้โดนดอร์ทมุนด์ถล่มไปหกประตูต่อศูนย์เลยนะครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคุณนี่ลุงจ่มให้ ให้รองโวล์ฟบวกครับเสมอครบครึ่ง โวล์ฟบวกครับรถเต่าของเราครับเล่นเกมเยือนได้ขึ้นขึ้นลงลงครับขณะที่เจ้าบ้านไฟบวกเนี่ยแพ้รวดสามเกมติดต่อกันนอกจากนี้เนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความคงเส้นคงวาในการยิงประตูในช่วงหลังเท่าไหร่นะครับยิงกันก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะครับการเจอกันหกครั้งหลังสุดนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสองนะครับแล้วก็เสมอกันสองครั้งอีกต่างหากนะครับเรียกได้ว่าออกได้สามหน้าเลยทีเดียวนะครับเจอกันตอนฟอร์มลุ่มลุ่มลุ่มดอนดอนทั้งคู่เนี่ยฟอร์มสูสีใกล้เคียงกันแต่ลุงจ่มเนี่ยชอบโวล์ฟบวกนิดๆนะครับตรงที่ยังมีความกดดันไล่ตามมาจากโควต้ายูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับที่ต้องแย่งกับเลเวอร์คูเซ่นที่ตอนนี้แหละคะแนนเท่ากันนะครับลุงว่าเกมนี้เนี่ยโวล์ฟบวกน่าจะมายันเสมอได้นะครับราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านไฟบวกต่อนะครับเสมอเสมอครบครึ่งนะครับลุงจ่มว่าลองโวล์ฟบวกไปดีกว่าครับเสมอกินครึ่งชนะกินเต็มสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า เจาะสถิติการทำประตูสูงต่ำนะครับ สองจุดห้า ในช่วงหลังพบว่าหกนัดหลังสุดในบ้านของไฟบวกเนี่ยออกสกอร์ต่ำ สองจุดห้าสี่ จากหกเกมครับส่วนโวล์ฟบวกออกสกอร์ต่ำ สองจุดห้าสี่ จากหกเกมหลังสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้านเช่นกันนะครับเกมนี้เนี่ยยังมีความหมายต่อโวล์ฟบวกนะครับอย่างน้อยเนี่ยควรมีแต้มกลับบ้านเชื่อว่าโวล์ฟบวกน่าจะมายันอยู่นะครับเกมเยือนล่าสุดเนี่ยโวล์ฟบวกโดนถล่มไปหกประตูต่อศูนย์นะครับโวล์ฟบวกคงต้องระวังครับแล้วก็เน้นเกมรับเป็นพิเศษคงไม่อยากโดนถล่มในเกมเยือนอีกแน่นะครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยเต็มที่ไม่น่าจะมีเกินสองลูกครับให้ไปทางสกอร์ต่ำคู่นี้สกอร์ที่คาดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงจ่มว่าข้ามดีกว่านะครับไม่น่าสนใจคู่นี้ส่วนตัวครับให้ดอกจันเน้นไปที่สกอร์ต่ำครับ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนอีกคู่ครับที่เอามาฝากกันไปกันที่ฝรั่งเศสครับเกมลีกเอิงเป็นการเจอกันระหว่างลียงจะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกครับคู่นี้เตะกันเวลาตีสองภาพรวมครับจากตารางลีกเจ้าบ้านลียงสามสิบห้านัดชนะสิบหกเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดยิงได้ห้าสิบแปดเสียสี่สิบสามครับมีอยู่ห้าสิบหกแต้มอันดับที่เจ็ดส่วนทีมเยือนโมนาโกครับสามสิบห้านัดชนะสิบเก้าเสมอแปดแพ้แปดยิงได้หกสิบแปดครับเสียห้าสิบเอ็ดมีอยู่หกสิบห้าแต้มอันดับที่สี่นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกลียงบุกไปแพ้เกลอมองฟุตสองประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมหลังสุดของลียงชนะห้าเสมอสองแพ้สามชนะออสเทมันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีเจ็ดจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับโมนาโกเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับลิวไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสิบเกมหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สามชนะออสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีเจ็ดจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของโมนาโกโมนาโกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนการเจอกันที่บ้านของลียงลียงชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เจอกันมาสิบครั้งครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละห้าครั้งนะครับน่าสนใจครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้กันหน่อยนะครับอีกสามเกมจะจบฤดูกาลสำหรับลีกเอิงนะครับโมนาโกอันดับที่สี่ซึ่งจ่อไปยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้าครับโมนาโกเนี่ยจริงๆเบียดแย่งตำแหน่งที่สาม top สามเพื่อจะไปแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่หลังจากที่พ่ายแพ้สองนัดติดต่อกันต่อลองแล้วก็มงปริเยเนี่ยแล้วก็ผลเสมอเมื่อสัปดาห์ก่อนกับลิวเนี่ยทำให้นะครับตอนนี้เหลือแค่อันดับที่สี่ที่ให้ลุ้นเท่านั้นนะครับจุดอ่อนที่ใหญ่สุดของโมนาโกน่ะคือในครึ่งหลังของฤดูกาลหลังจากพักเบรกนะครับสร้างโอกาสการทำประตูได้น้อยนะครับแล้วก็ขาดไอเดียในการเล่นเกมรุกนะครับส่วนลียงเนี่ยมีฤดูกาลที่บอกได้เลยว่าไม่เป็นไปตามเป้านะครับการแพ้ต่อเกลมองฟุตสองประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทำให้โอกาสในการคว้าตำแหน่งที่ห้ายูโรโควต้าของยูโรคอนเฟอเรนซ์เนี่ยห่างออกไปอีกนะครับเอาลิวเนี่ยอันดับที่ห้าเป็นตัวตั้งณตอนนี้นะครับอ่าลิวเป็นตัวตั้งโมนาโกนำลิวอยู่ห้าแต้มตอนนี้ครับส่วนลียงตามลิวอยู่สี่แต้มเหลืออีกสามนัดอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับลิวเนี่ยหวังจะชิงอันดับที่ห้าโควต้าของยูโรคอนเฟอเรนซ์น่ะก็ยังมีอยู่นะครับลียงต้องเต็มที่แล้วก็เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยคงไม่ยอมง่ายๆครับส่วนโมนาโกก็ต้องการแต้มเพื่อรับประกันว่าจะได้ไปยูโรปาลีกในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้ยังมีความสำคัญต่อทั้งสองทีม ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้ลุงจ่มให้ ให้รองโมนาโกครับเสมอครบครึ่ง ลียงในฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยแน่นอนครับเกมรับไม่ค่อยมั่นคงลียงเนี่ยสามารถเล่นดีได้ติดกันสัก สองสาม นัดเสร็จแล้วเนี่ยก็มาพ่ายแพ้ให้กับทีมรองบ่อนไปดื้อๆเลยนะครับส่วนโมนาโกเนี่ยเป็นทีมที่โดยรวมดูดีกว่านะครับแต่ฟอร์มหลุดนะครับสี่เกมหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวด้วยความที่ทั้งสองทีมเนี่ยยังต้องการแต้มเกมนี้เลยดูคู่คี่สูสีนะครับสามารถออกได้สามหน้าเลยส่วนตัวคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะจบที่เสมอนะครับราคาเปิดมาให้ลียงต่ออยู่ที่เสมอครบครึ่งนะครับลุงจ่มให้รองโมนาโกไปดีกว่านะครับลองกินสองหน้าไปนะครับเสมอกินครึ่งชนะกินเต็มสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดห้า ลูกลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันครับสกอร์สูงสูง สองจุดห้า ลียงเนี่ยมองว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับต้องเปิดหน้าหาเรื่องแน่นอนแต่โมนาโกเนี่ยก็เป็นทีมที่คุณภาพพอๆกับลียงครับเผลอๆปีนี้ดีกว่าด้วยซ้ำนี่คือการปะทะกันของสองทีมเนี่ยที่มีศักยภาพในเกมรุกนะครับลียงยิงติดต่อกันมาหกเกมติดนะครับน่าจะได้เห็นประตูจากฝั่งของเจ้าบ้านขณะที่โมนาโกก็ต้องมาสู้เหมือนกันนะครับน่าจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งแล้วก็น่าจะได้เห็นลูกที่สามนะครับคู่นี้ให้ไปทางสกอร์สูงนะครับ สกอร์ที่คาดของคู่นี้คิดว่าเสมอกันไปสองประตูต่อสองแล้วก็กำแพง ครึ่งแรกนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงจ่มว่าน่าสนใจครับรอ rate ต่ำนิดแล้วค่อยกดคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นไปที่สกอร์สูงครับสูง สองจุดห้า สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกให้ดอกจันต่อคาดิสเสมอครบครึ่งครับแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้รองโวล์ฟบวกเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่สุดท้ายให้รองโมนาโกครับเสมอครบครึ่งแล้วก็ไปที่ดอกจันสกอร์สูง สองจุดห้า โอ้วันนี้มีแต่บอลที่ราคาเสมอครบครึ่งปอปอเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ลุงจ่มชอบเหลี่ยมไหนมุมไหนให้ดูที่ดอกจันนะครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับ add ไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับฝากถอนไว้นะครับมีให้ถอนแน่นอนทุกบ่ายสองมาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆบวกๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ